ระบบต่างๆนะครับ ข้างในใช้งานปกตินะครับ ตัวสปอร์ตเนี่ยสับเกียร์หลังปุ๊บเนี่ยกระจกจะพับลงให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ปิด นะจะเนียนขึ้น พอใส่เกียร์ R ปุ๊บจะถอยลงนิดนึงนะครับ แล้วก็มี blind spot มาให้ลูกค้าแล้วด้วยเรียบร้อย ออปชั่นจัดเต็มเลยกับตัว Altis 1.8 Sport นะครับ ปี 23 ราคา 649 รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒิเพชรยนต์ก็มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ เอาไว้ใช้สักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังตามหาตัว Altis โฉมใหม่ที่เป็นน้ำมันล้วนตัว 1.8 รุ่นสปอร์ต ย้ำนะว่าเป็นรุ่นสปอร์ต มาให้แล้วครับ คัดมาให้เรียบร้อยสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ คันนี้ได้ไปนะครับเพื่อนๆ ปี 2023 เลขไมล์ก็อยู่ประมาณหลักหมื่นด้วยเพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้น ใช้งานน้อยมากนะครับ ได้รุ่นพิเศษหายาก ออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มเลยนะครับ ราคาดีคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 11,000 บาทเท่านั้น ตลอดอายุสัญญานะครับ สามารถผ่อนได้นานสูงสุดที่ 7 ปี 84 งวดได้เลยนะครับ เพิ่งเข้ามาทะเบียนยังเป็นตัวชลบุรีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะครับ รถเพิ่งถึงร้านเองนะเพิ่งจะเอาน้ำเนี่ยฉีดฝุ่นด้านนอกออกไปเท่านั้น นะครับ ได้สีขาวมุกสภาพดี รายละเอียดเดี๋ยวนี้ผมพาดูรับชมแบบละเอียดยิบเช่นเดิม ใครสนใจการรีวิวตรงไปตรงมาชัดเจนแบบนี้ ติดตามผมมาได้เลยนะครับ เซวุฒเพชรยนต์มีคลิปรถมือสองให้ดูทุกวัน ชอบรุ่นไหนถูกใจรุ่นไหน หรือว่าตามหารุ่นไหนอยู่ โทรหาผมเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ บริษัทผมเนี่ยรถเยอะมากนะประมาณ 500 คันนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ เปิดมานานแล้วปีนี้ปีที่ 25 ฉะนั้นเรื่องคุณภาพตัวรถเนี่ยครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวมาไล่ดูตั้งแต่โครงสร้างด้านหน้ากันเลยนะครับ เอาแบบสดๆเร็วๆ เดี๋ยวขอดับเครื่องยนต์ก่อน มาไล่ดูกันเลยคุณผู้ชม นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าของเขาอย่างที่เราเห็นเลยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย ลักษณะแบบนี้ครับ ใสๆสวยๆ มีไฟ daytime นะครับ รายละเอียดกันชนด้านหน้าเนี่ย สวยมากๆคุณผู้ชมครับ ไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินใดๆเลย ขนาดนี้เป็นสภาพที่แรกรับ รถเพิ่งมานะครับ ยังไม่ได้ปรับขัดเคลือบสีใดๆทั้งสิ้น รอยสะเก็ดหินต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ตัวกันชนกับตัวแก้มแนบเนียนสนิทนะครับ ไม่อ้าไม่ดุ้ง ไม่มีตกนะครับ สภาพดีนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวล้อแม็กนี่เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตามชื่อรุ่นเลยว่าเป็นตัวสปอร์ต ฉะนั้นเนี่ยแม็กจะต้องใหญ่ยางจะต้องบางเป็นแนวรถกึ่งแนวสปอร์ตนั่นเองนะครับ ยางปี 22 เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะ ทันที 4 เส้นนะ ใครออกรถกับผมวุฒิเพชรยนต์ ช่องทางการติดต่อด้านล่างซ้ายมือนะครับ เบอร์นี้ย้ำก่อนนะว่าติดต่อหาผมโดยตรง ไม่ผ่านแอดมิน ไม่ผ่านส่วนกลาง ขายดำเนินราคาตามบริษัทที่เขากำหนด ไม่บวกหัวเพิ่ม ไม่ต้องกลัวจะบวกค่าในนงในหน้าเพิ่มไม่มี ผมเป็นเซลล์เป็นทีมงานของบริษัทโดยตรง ตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับ ยางใส่มาจะเป็นสเปค 225/45 ขอบ 17 นั่นเอง เป็นแม็กขนาด 5 รูนะครับ สภาพสวย นะครับ เหลี่ยมสันมุมคมไม่มีบุบบี้ลักยิ้ม กระจกข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ กระจกหน้าโตโยต้า นะครับ กระจกข้างๆซ้ายขวาโตโยต้าทุกบาน นะครับ ดูได้เลย 100% ทุกจุด นะครับ ส่วนด้านในนะครับ แผงประตูสีดำสะอาดสะอ้าน ไม่มีเล็บน้องหมาน้องแมวนะครับ ขีดข่วนต่างๆ ไม่มี ตรงนี้เป็นหนัง soft touch นุ่มนวลนะครับ คอนโซลตรงกลางไม่ช้ำ สีไม่ซีด รายละเอียดสวยนะครับ เหมือนคลิปที่พี่ๆได้เห็นนะตอนนี้กันเลย นะครับ ต่อมาในส่วนของตัวเบาะครับ เป็นเบาะหนังรูแบบนี้ระบายความร้อนได้ดี ไม่มีกลิ่นอับแน่นอนนะครับ จอดตากแดดนานๆก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้มาถือว่าโดยรวมดีน่าใช้นะครับ แผ่นเพจแท้ๆเลยปี 2023 ไม่เคยผ่านการทำสีหน้ามือรูปไปได้เลย อันนี้ของเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับ ต่อมาด้านใน นี่ครับ แผงประตูด้านหลังก็สวยงามเช่นเดิมนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน นะครับ สบายใจได้เลยนะครับ ส่วนตัวด้านในนะครับ เบาะไม่มีช้ำ นะครับ แล้วก็ที่เท้าแขน นะครับ มีที่วางแก้วน้ำชัดเจน นะครับ หลังคาก็สะอาดสะอ้าน นะ ไม่มีริ้วรอยการเจิมหรือว่ารอยขีดเขียนอะไรทั้งสิ้นนะครับ แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ นั่งแถวหลังเนี่ยไม่ร้อนแน่นอนรับประกันนะครับ ต่อมาล้อหลังสวยงามนะครับ ไม่เบียดฟุตบาทได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ส่วนด้านท้ายตัวรถครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้ายนะ ได้เป็นแบบ LED Light Guiding นะครับ กล้องมองหลังและตัวเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยกับตัว 1.8 Sport ฉะนั้นแล้วลูกค้าครับไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งออปชั่นเสริมเพิ่มเติม ใช้งานได้เลยสเปคนี้นะครับผ่อนประมาณหมื่นต้นๆ ได้รถคุณภาพไว้ใช้แบบนี้แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ อ่ะดูมาล้อฝั่งนี้กันบ้าง มีแค่คราบฝุ่นนะ ยังไม่ได้ล้าง แล้วก็ด้านในครับ ให้ดูทุกมุมเลยนะ ดูช่องผมนะครับ สบายใจ นะ ตรงไปตรงมาอยากดูตรงไหนเพิ่มเติม นอกเหนือจากในคลิปง่ายมากครับลูกค้า add ID บ้านเขียวมาหรือสแกน QR Code มาหาผมได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมพาเดินดูทุกอย่างทั้งหมดให้เลย นะครับคำเตือนมกอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ เบาะฝั่งนี้ก็ค่อนข้างสวย นะครับ แล้วก็พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะครับครบชุดมีตัว cruise control มาให้เรียบร้อย นะครับใบเข้าศูนย์ เช็คระยะนะครับก็ยังมีหลงเหลือให้เห็นอยู่นะรถเข้าศูนย์ปกติเลย นะครับมี blind spot เรียบร้อยนะตัวนี้นะ รถแจ้งเตือนนะครับมุมอับที่มาด้านข้างได้เลย นะครับสูงต่ำไฟหน้าปรับได้นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นระบบสตาร์ทนะเป็น push start แบบนี้ นี่กุญแจเป็น keyless สวยงามนะครับหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลแบบ LED ลักษณะแบบนี้ครับ เลขไมล์ 88,000 โล สวยคุ้มค่าน่าใช้นะครับจอกลาง นะครับ touch screen บลูทูธนะครับ FM AM ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเลือกเล่นได้เลยตามอัธยาศัย นะครับเครื่องเสียงดีเพลงดังแน่นอนนะครับตรงนี้คงไม่ต้อง test เนาะลูกค้าน่าจะทราบดี นะครับต่อมาในส่วนของตัวแอร์นะครับได้แอร์แบบตัวดิจิตอลนะครับออโต้ด้วยนี่แสดงผลแบบ LED บ่งบอกอุณหภูมิชัดเจนนะครับสีไม่ลอกไม่มีร่อนด้วย ส่วนด้านในออปชันเสริมที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาคือตัว ที่ชาร์จไร้สายหรือว่า wireless charge นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะลูกค้าที่ใช้สมาร์ทโฟนก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT นะมีโหมดสปอร์ตมาให้เลือกเล่นแล้วก็เบรกมือเบรกโฮไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติ นะเดี๋ยวลอง test ตัว เบรกโฮให้แล้วกันเนาะเดี๋ยวบางคน อยากรู้ว่าใช้ยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นะปกติโดยทั่วไปเขาต้องใส่เข็มขัดนิรภัยก่อน นะครับแล้วก็ กดได้เลยนะนี่เบรกโฮจะขึ้นไฟตรงสี เขียวๆตรงนี้ นะครับพอเราใส่เกียร์ D เนี่ยแล้วปล่อยเบรกเนี่ยอันนี้ผมปล่อยเบรกแล้ว นะครับปล่อยเบรก ใส่เกียร์ D อยู่นะครับ รถก็เบรกให้เราอัตโนมัติหมายความว่าไงก็อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมแตะคันเร่งนิดนึงนะสมมุติเราขับรถไปติดไฟแดงใช่ไหม ติดไฟแดงปุ๊บเบรกปุ๊บ แล้วก็ปล่อยเบรกได้เลยรถก็จะเบรกให้เราอัตโนมัติโดยที่รถยังใส่เกียร์ D อยู่อันนี้เขาเรียกว่าเบรกโฮ นะครับใช้งานได้ปกติครบถ้วน นะครับกล้องมองหลัง ใช้งานได้ชัดเจน นะครับใครหาแบบนี้อยู่เนี่ยจัดไปได้เลย แล้วตัวนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือตอนเราสับเกียร์ถอยหรือว่าเกียร์ R นะครับกระจกเนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยมันจะพับเอนออกมาให้นะครับก็คือออปชั่นเหมือนตัว Camry เลย นะครับแบบนี้ใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันนะครับผม test ให้แล้วลองให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับหากลูกค้าสนใจหรือมองหาอยู่ ตอบโจทย์ครับพร้อมใช้นะครับสนใจโทรจองหรือว่านัดดูรถได้เลยนะครับที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของตัวห้องเครื่อง อ่ะไปดูกัน นะครับ นี่เลย ในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องนะครับนี่ นะครับน็อตเนิร์ดทุกอย่างเดิมๆนะครับไม่ถอดไม่ขยับนะครับสปอตเม็ดอาร์คเหรียญบาทชัดเจนนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับนี่เหรียญบาทชัดเจนนะครับทุกสิ่งอย่างปั๊มโตโยต้าครบๆนะครับน็อตไม่ถอดไม่ขยับนะครับแล้วก็แก้มข้างนะครับซ้ายขวาทุกอย่างเดิมๆเลยนะครับคานด้านหน้านะครับปั๊ม R ปั๊ม L อยู่ครบสมบูรณ์นี่ตรงคานหน้า นะครับหัวน็อตไม่ถอดไม่ขยับ นะน็อตคานหม้อน้ำนะครับ น็อตฝั่งซ้ายปกติเลยนะครับปั๊ม L อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็พวกเครื่องยนต์ต่างๆปกติรถสตาร์ทอยู่หน้าสายพานยังหมุนอยู่เดี๋ยวผมลองให้เอาทีมงานเอานิ้วแหย่เข้าไปในสายพานให้ดูนะครับก็ยังใช้งานได้ปกตินะรถติดอยู่ปกตินะครับเครื่องไม่ควันไม่ไอแน่นอนนะครับชัดเจน ไม่สั่นไม่สะดุดปกติเลย นะครับแล้วก็นี่ ไม่เยอะไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับปกติเลยนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานปิดประตูให้หน่อยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมหากสนใจนะครับในส่วนของตัวรถ Altis 1.8 ตัวสปอร์ตคันนี้ก็รีบติดต่อหาผมมาได้เลยที่เบอร์โทร 0910272415 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับแล้วก็ถ้าหากสนใจรถรุ่นอื่นๆนะในอาณาจักรของเพชรยนต์นะครับมีตัวเลือกให้มากกว่า500คันก็ติดต่อสอบถามหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยด่วนๆได้เลยมีให้ทุกรุ่นมีให้ทุกเวท นะครับทุกค่ายนะครับมียันรถตู้เลยมีให้ครบนะครับหากสนใจติดต่อมานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ